พระเอกหน้าตี๋เกมอีกราย อาเล็ก ธีรเดช แจ้งข่าวตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า สั่นสะเทือนวงการบันเทิงบรรดาคนดังมากมาย ต่างทยอยกันมาแจ้งข่าวพบตรวจโควิด สิบเก้า ซึ่งมีทั้งคนที่มีอาการและไม่มีอาการ เช่นเดียวกับรายล่าสุดพระเอกหน้าตี๋ช่องน้อยสี อาเล็ก ธีรเดช ก็ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยระบุว่า อนุญาตแจ้งครับ หลังจากผมได้ทำการตรวจหาเชื้อโรคโควิด ด้วยวิธีการ อาร์ ที พี ซี อาร์ มาผลออกมาว่าพบเชื้อครับ ตอนนี้ได้คุยกับคุณหมอและ Home Isolation อยู่ครับ ผมได้แจ้งทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว และผมขออภัยผู้ที่ได้รับผลกระทบ รวมถึงงานที่ต้องเลื่อนออกไปด้วยนะครับ หมั่นสังเกตอาการตัวเองด้วยนะครับทุกคน พร้อมแคปชั่นระบุว่าขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะ ดูแลตัวเองกันดีๆด้วย ยังไงก็ขอให้หนุ่มอเล็กหายไวๆนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ